รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายนะคะ เจอกันเวลาดีแบบนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ สอง มาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย หนึ่ง สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี มีเป้าหมาย สาม ล้านตัน วงเงิน สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท เป็นวงเงินสินเชื่อ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท วงเงินจ่ายขาด หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท ช่วยค่าฝาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน สหกรณ์รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน เกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตัน ให้เก็บข้าวไว้ในยุ้งฉาง หนึ่งถึงห้า เดือน เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในราคาข้าวหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ข้าวหอมมะลิปทุมธานี ตันละ หนึ่งหมื่น บาท ข้าวเจ้า ตันละ เก้าพัน บาท ข้าวเหนียว ตันละ หนึ่งหมื่น บาท และ สอง สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าว และสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเป้าหมาย หนึ่ง ล้านตัน เป็นวงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่น ล้านบาท วงเงินจ่ายขาด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้านบาท สหกรณ์จ่ายดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รัฐช่วยดอกเบี้ย สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบห้า เดือน เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทั้งสองโครงการดำเนินการทันทีหลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ นอกจากนี้ยังเตรียมชงมาตรการพักหนี้ให้เกษตรกร โดยเสนอขอชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ ให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ร้อยละ สี่จุดห้า เป็นระยะเวลา สาม ปี ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลัง
ประเด็นสำคัญก็มีความเป็นห่วงพี่น้องชาวนา ในฤดูเก็บเกี่ยวปีนี้นะครับว่าข้าวจะราคายังไง นะครับ มีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เริ่มบ่นมาว่าข้าวหอมมะลิราคาตกต่ำ นะครับซื้อกันตันละประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆ หนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งก็พี่น้องชาวนา ก็ส่งสัญญาณมาว่ารัฐบาลมีมาตรการยังไงในการช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์นะครับในฤดูเก็บเกี่ยวปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก หกสิบเจ็ด ปีนี้นะครับนโยบาย นะครับในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกนะครับปี หกเจ็ด สองมาตรการ มาตรการแรกก็ให้ สถาบัน นะครับสถาบันเกษตร ซึ่งก็จะมี เป็นวิสาหกิจชุมชนต่างๆพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะต้องรักษาข้าว เก็บไว้ในที่ของตัวเอง นะครับซึ่งถ้าพี่น้องชาวนาเก็บในยุคตัวเอง ใน ในระยะเวลา ห้าถึงหก เดือนนะครับชะลอการขาย นะครับรัฐก็จะเข้าไปดูแล ค่าเก็บนะครับรักษาข้าวตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่พี่น้องเกษตรกรได้รับนะครับทั่วหน้ากันนะครับ ประเด็นที่สองคือการ เข้าไป แทรกแซงราคานะครับ เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกนะครับในความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยธกส.นะครับสนับสนุนแหล่งทุนนะครับในการให้สถาบัน เกษตรประเภทสหกรณ์การเกษตรทั่วไปทั่วประเทศนะครับ ในเงินวงเงินจำนวนหนึ่งที่จะเข้าแทรกแซงราคาข้าว ซึ่งวันนี้มติประชุม ของคณะกรรมการของของครม.ก็อนุมัติเรียบร้อยนะครับ ถามว่าจะเริ่มนับหนึ่งเมื่อไหร่ก็นับหนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แม่ระวังข้างหน้ามองไม่เห็นทาง แม่ผมแสบตา
โอ้โหลุง มาเผาใบไม้ กิ่งไม้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
ทำไมจะเผาไม่ได้ ก็ใบไม้มันเยอะ เผาแค่นี้จะเป็นอะไรไป
แค่เผาก็อันตรายมากกว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่า เผาตอซัง เผาเศษของวัสดุของการเกษตร ก็จะส่งให้เกิดผลร้ายทั้งทางตรงและทางอ้อม จะทำให้เกิดหมอกควัน ก๊าซพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ดินเสื่อม น้ำโทรม ก๊าซเรือนกระจก หนำซ้ำนะครับ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของลุงด้วย แล้วยังส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และก็สังคมด้วยครับ
ถ้าจะไม่ให้เผา จะให้ทำยังไง จะเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์สิครับคุณลุง แล้วทำได้มากกว่าลุงคิดอีกนะครับ เช่นการไถกลบลงดิน การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ เพาะเห็ด เพาะต้นไม้ครับ
โอ้โห ถ้าเผามีแต่พัน แต่หยุดเผามีแต่ปังนะครับลุงนะ
พวกเราชาวสปก.จะหยุดเผาให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปีใหม่อยู่ที่เมืองที่รวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ นั่นก็คือเมืองกำแพงเพชร โอ้โห เพชรยาวขนาดนี้ก็ต้องรวยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ขอโทษสำหรับมุกที่ไร้สาระของดิฉันด้วยนะคะ แต่ต้องบอกว่าที่นี่มีของดีมีสาระแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ นั่นก็คือกล้วยไข่กำแพงเพชร วันนี้เราจะมาท้ากันดูนะคะว่ามันหวานอร่อยแล้วก็เป็นของที่มีอัตลักษณ์ไม่เหมือนกับกล้วยไข่ที่อื่นยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ กล้วยไข่กำแพงเพชรค่ะ มาอยู่ที่สวนกล้วยทั้งทีนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้เราอยู่กับพี่ดวงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดวง
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ดวงนี่ปลูกกล้วยไข่มานานแล้วหรือยังคะ
ปลูกมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ปลูกมา
โอ้โห ก็คือเป็นอาชีพของครอบครัวยาวมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะยาวมาเลยค่ะ
แล้วกล้วยไข่ที่เราปลูกเนี่ยดูแลยากไหมคะพี่ดวง
ก็ไม่ยากนะคะ เขาต้องการน้ำ เราก็ อ่า ให้น้ำให้ปุ๋ยดูแล
แล้วอย่างกล้วยไข่ของที่กำแพงเพชรเนี่ยเราสามารถทานได้ตลอดทั้งปีไหมคะ หรือว่าเดือนที่เขาจะออกเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นช่วงไหนคะ
คือช่วงที่ออกพิเศษก็จะช่วงสารท
อืม
ช่วงสารทไทยอย่างเงี้ย แต่ในกรณีของกำแพงเพชรน่ะ โดยกลุ่มเราจะมีการ อ่า ปลูกกล้วยให้ออกได้ตลอดปี
อ่า
อ่า ที่ออกหลักๆเลยก็คือช่วงสารทไทย
ค่ะ แต่ก็คือถ้าอยากจะทานจริงๆ เราก็มีทั้งปีเลย
จะมีทั้งปี
เห็นว่ามีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ดวง
ก็ ก็ดีนะคะ สมาชิกเขามีความสนใจแล้วก็ร่วมมือกัน อ่า แล้วมีกิจกรรมต่างๆ เราก็มาช่วยกัน แล้วก็รวมกันขาย ซึ่งเราสามารถจะยกระดับราคา แล้วก็สามารถรองรับผู้ เอ่อ ลูกค้าได้ว่าเรามีกล้วย
ค่ะ
ที่รองรับตลอด
อ่า
แบบนั้นนะคะ
พี่ดวงว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรเราเนี่ยมีจุดเด่นชัดๆอะไรบ้างคะ
ส่วนมากถ้าเขาพูดถึงกล้วยไข่กำแพงเพชรเราก็จะมีในเรื่องของลูกผลกล้วย แล้วก็ผิว
ค่ะ อืม
ผิว เอ่อ ผิวกล้วยเขาจะเป็นมีเวลาสุกเขาจะมีตกกะเนาะที่คนกำแพงเพชรหรือคนที่อื่นเขาจะรู้จัก
ค่ะ
แล้วก็เนื้อของเขาจะแน่น
อืม
หวาน และปลูกที่กำแพงเพชรก็จะ ดีกว่าที่อื่น เพราะดินของเรามั่นให้ความหวานให้เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
นี ค่ะ ก็คือถ้าใครอยากทานกล้วยไข่ที่มีรสชาติที่หวานกำลังดีต้องที่กำแพงเพชรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่เคยลองกล้วยไข่กำแพงเพชรต้องไปหาลองกัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะลองชิม เรามีช่องทางการขายที่ไหนบ้างคะพี่ดวง
ก็ถ้ากำแพงเพชรก็มีติดต่อผ่านจังหวัดได้ แต่ส่วนของแปลงใหญ่อะเราก็จะมีเพจคนหาบกล้วย
ค่ะ นี
จ้ะแล้วก็เพจของกลุ่ม
่
แล้วก็การประชาสัมพันธ์ต่างๆ
ค่ะ
ถ้าถ้ากลุ่มแปลงใหญ่เราก็จะมีร้านค้าด้านนอก เราก็จะเอากล้วยพอเราวิ่งผ่านเส้นทางเหนือ พี่ก็จะไปตั้งร้านค้าไว้เป็นกลุ่มของแปลงใหญ่ แล้วจะเป็นจุดรวมกล้วยไข่ของแปลงใหญ่เป็นกล้วยไข่
ค่ะ
จี ไอ ซึ่งได้รับรองมาตรฐาน
อืม
จี ไอ แล้วก็ จี เอ พี ด้วย
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นป้ายว่ากล้วยไข่กำแพงเพชรหาซื้อได้เลย
ค่ะ
หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
พิมพ์ว่าคนหาบกล้วยใช่ไหมคะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
จ้ะคนหาบกล้วย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดวงมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับหน่วยงานนะคะ ที่แน่นอนว่าช่วยเหลือเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ และในวันนี้เราอยู่กับท่านเกษตรอำเภอคลองขลุงค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่าน โอ้โห กล้วยไข่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อของกำแพงเพชรอยู่แล้ว อยากให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่ากล้วยไข่ของที่นี่มีอัตลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ครับถ้าพูดถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะก็ต้องนึกถึงกล้วยไข่
ค่ะ
สำหรับกล้วยไข่เนี่ยของจังหวัดเพชรจะมีคุณลักษณะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับกล้วยไข่ที่ปลูกในจังหวัดอื่น่
นี
นะครับ
ไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่เหมือนครับครับผม
เป็นยังไงบ้างคะท่าน เอะอัตลักษณ์ของเราที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะคะ
ก็คืออย่างนี้ครับประการแรกก็คือเรื่องของสายพันธุ์
สายพันธุ์ค่ะ
นะครับสายพันธุ์มีความสำคัญมากนะครับปัจจุบันนี้กล้วยไข่ที่ปลูกในประเทศไทยมีอยู่สามสายพันธุ์
อืม ค่ะ
สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์กำแพงเพชรนะซึ่งเป็นสายพันธุ์พื้นบ้านของเรา
อืม ค่ะ
สายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์เกษตรศาสตร์สองสายพันธุ์ที่สามก็คือพัตตะบอง
ค่ะ
นะครับกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนะที่มีรสชาติดีเนื่องจากว่าเราจะปลูกโดยใช้สายพันธุ์ของจังหวัดกำแพงเพชรเท่านั้นเอง
อ่าก็คือดั้งเดิมของเราเลยค่ะ
ครับผมครับครับประการที่สองนะครับในเรื่องของชุดดินนะชุดดินชุดดินจังหวัดกำแพงเพชรจะจะมีชุดดินที่เหมาะสมสำหรับการปลูกกล้วยไข่นะโดยเฉพาะดินที่จะอยู่บริเวณริมฝั่งของแม่น้ำปิงสองฝั่งนะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะห่างจากแม่น้ำปิงไปประมาณข้างละประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นจะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับมีหน้าดินลึกนะครับ
อืมแสดงว่าก็คือดินที่นี่
ครับ
พอต่างจากที่อื่นปุ๊บก็เลยทำให้พอสายพันธุ์ที่เป็นพื้นบ้านอยู่แล้วก็ยิ่งมีอัตลักษณ์ขึ้นไปอีกด้วยความที่ดินมีความเฉพาะตัวถูกและทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตรเราได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกกล้วยไข่หรือว่ามีการส่งเสริมเรื่องของความรู้อะไรยังไงบ้างคะท่าน
ครับวันนี้พื้นที่กล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรเริ่มจะลดลงนะแต่ในเรื่องของเราก็มีการส่งเสริมการเกษตรในรูปของแปลงใหญ่กล้วยไข่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์นะฮะสายพันธุ์กล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรให้
อ่า ค่ะ
อยู่คู่กับจังหวัดกำแพงเพชรสืบไปสำหรับ การส่งเสริมในเรื่องมาตรฐานสินค้านั้นนะครับ นอกจากเราจะพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต
ค่ะ
และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้มีมาตรฐานนั้นนะวันนี้นะครับเราได้ทำการส่งเสริมการปลูกกล้วยกล้วยไข่นะโดยขอรับใบรับรอง จี เอ พี นะครับคือกล้วยปลอดภัยนะฮะจาก
อืม
กรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
ในส่วนที่สองนะครับเรา ได้ สัญลักษณ์นะฮะกล้วยไข่ จี ไอ
อา
พัฒนาจาก จี เอ พี ขึ้นมาเป็น จี ไอ
ได้ จี ไอ ด้วยค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชื่นชอบกล้วยอยู่แล้ว ต้องห้ามพลาดกล้วยไข่ของกำแพงเพชรนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเกษตรอำเภอคลองขลุงมาอย่างสูงค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
โอ๊ยเดินเที่ยวสวนกล้วยเพลินจนลืมกินข้าวไปเลยค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้ปีใหม่มีนี่ กล้วยไข่ค่ะ ผลไม้อัตลักษณ์ของกำแพงเพชรที่รสชาติหวานกำลังดี แถมดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญนะคะ กินแล้วอยู่ท้องกินแทนข้าวได้เลยนะ ใครที่ลดหุ่นอยู่กินกล้วยได้เลยนะคะ โอ้ย <laughs> ได้ยินเสียงท้องร้องไหมคะ งั้นเดี๋ยวปีใหม่ขอตัวไปกินกล้วยไข่กันนะคะ บ๊ายบาย
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆรออยู่นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงของวิถีเกษตรด้วยกันค่ะ